เริ่มเกมครับผม เป็นเกมระหว่างมสองทับสองอยู่ทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ ส่วนมสองทับสามอยู่ทางด้านมุมแดงนะครับ นำทีมโดยเจ้าเกตนะฮะสองทับสามส่วน สองทับสองนำทีมโดยเจ้าคิงนะครับผม อาคาเนียเข้าป่ามาแล้วฮะหาฟาร์มป่าอย่างเดียวนะผมสายป่านั่นเอง ดูเลนบนครับผมเลนบน ทางฮีโร่กำลัง กดดันป้อมอยู่นะครับตอนนี้ อีกสองคนยังไม่ออกมาครับทาง ด้านเย็ดได้บอกกับ เจมเพิ่งออกมานะน่าจะ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าหรือว่าต่อให้ก่อนนะครับผมบวกกันแล้วครับทางด้านบน บนอ่าแล้ววาร์ปไปไหนครับเนี่ย ไม่วาร์ปฮะโอ้โห เหมือนกดดันหนักเลยนะฮะ ฮีโร่ตัวล่างนี่ไม่รู้แล้วนะเย็ดได้บอลเนี่ย ไม่เห็นทำอะไรกันเลยครับผม หรือว่าจะเริ่มเกมใหม่นะ แต่คงไม่เริ่มแล้วมั้งเนี่ยตีเอาตีเอาแล้วครับผมเกมหนึ่งเป็นของใครไม่รู้นะมาดูว่าโอ้โห first blood ไปที่โชติกร ห้อง ห้องสองทับสอง first blood ไปก่อนแล้วนะครับผมโชติกร มาบวกในเลนล่างครับผมเจ้าเจมว่าอย่างไร มาชิงแย่งเจ้าเจมได้ไงเนี่ยเจ้าเจมจะ first blood ทีหลังเออ คนแรกอยู่ว่างั้น <laughs> เมื่อครั้งที่แล้วนี่เขาจะเป็นจอม first blood นะโดนเขาฆ่า <laughs> คนแรกเอาละครับอาคาเนียอยู่ในป่าพอดีแพนด้ารู้นะครับผมเอาแพนด้าว่าไงโอ้สองทับ สามนะ มาแล้วครับสองสองมาสามตัวแล้วในล่างบวกกันหรือเปล่าข้างบนโชติกรมันจะเอาอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้ยังเสียเปรียบอยู่ทางด้านมสองทับสามนะฮะ มาครบแล้วครับสองทับสอง รู้สึกว่าเย็ดได้บอกมาแล้วนะฮะอ้าว จะรอบตีในป้อมไปหรือเปล่า ไปแล้วครับมาฟาอาคาเนียมาว่าไง เหมือนจะเป็นตัวคิวเลยอาคาเนียนะฮะ อ้าวแย่งคลิปกันหรือเปล่านะเอาละครับไล่อาคาเนียครับว่าไง ตึมสตันไปหนึ่งดอกฮอลลีวูด อืมไม่ต่อเนื่องฮะ อ้าวอาคาเนียกลับมา เล่นมังกี้โอ้โหมังกี้กับโดนนะ แต่ไม่สนใจฮะมังกี้ขอฟาร์มก่อน ช่วงนี้เป็นช่วงฟาร์มนะฮะ กองเงินก็ตามหลังกันนิดหน่อยนะครับผม ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกด subscribe นะท่านที่เข้ามารับชม live stream สดก็ ทางด้านสีน้ำเงินเป็นทางมสองทับสองนะครับผมส่วนทางด้านสีแดงเป็นทางด้านมสองทับสามนะฮะ ตอนนี้ตีป้อมอย่างต่อเนื่องสายดันป้อมของทางด้านมสองทับสอง ข้างบนบวกกันแล้วครับโหจะเข้าป้อมหรือเปล่าแต่โชติกรบอกมาสิมาสิ เอาแล้วครับ แพนด้าว่าไง โอ้โหไม่ได้ครับผมเจ้าเจมมาช่วยได้ทันเอาต่อแล้วครับโจเจ้าเจมไม่ยิงต่อครับโอ้โห เสียดายครับอ้าวสตันอีกทีครับเสร็จแล้วเจ้าเกียรติว่าไง ยังหนีทันอยู่ มาแล้วครับผมอาคาเนียหลอยแน่นอนครับอาคาเนีย โอ้โห โอ้อาคาเนียอ้าวบวกกันข้างบนนะครับผม เอ้าหนีตลอดนะผม ช่วงนี้ก็ดูกันยาวๆไปฮะ อาคาเนียจะหลอยตุยแล้วท่านผู้ชม บวกกันแล้วครับด้านบน อ๋อไม่บวกฮะ มาในเลนกลางแล้ว ฮอลลีวูดกับ เย็นว่านะ อ้าว เอาละครับว่าไง เย็นได้บอกเข้ามาอย่างนี้ ว่าไงโอ้โห มังกี้โอ้โหเกือบตายครับผมมังกี้ แหมอาคาเนียจะมาหลอย เฟิร์สอ่าเลยอะไรเขาเรียกอะไรนะ ลัดช็อตอยู่เรื่อยนะเดี๋ยวแอบอยู่เลย ผมจับตาดูอาคาเนียว่าไงดินสอสีแดงเข้ามาอย่างนี้ก็โดนสิครับดินสอสีแดงเรียบร้อยครับสองแต้มแล้วนะฮะทางด้านมสองครับ สอง โอ้โหเลือดแค่นี้ยังจะมาสู้อีกเลยฮะผม รู้สึกว่ามสองทับสามนี่เล่นเป็นบางคนหรือเปล่าเจ้าเกตมาทำไมครับเนี่ย โอ้โห ไม่เห็นเหรอครับเขามีอยู่สี่ห้าตัวเนี่ยฮะ เข้ามากันทำไมทีละตัวครับผมก็เสร็จสิครับโอ้โห โอ้ไม่น่าเล่นแล้วอ่อนจริงๆนะผมทางด้านมสองทับสาม ไม่ได้ศึกษาเกมมานะฮะ
Tower has been destroyed.
โอ้โห เกมแรกนะก็จะโดนไหมหรือว่าศึกษาเกมก่อนว่าเขาเน้นแนวแนวไหน <laughs> แต่รู้สึกแล้วจะไม่ได้เข้าขากันนะครับผม สองทับสามนะฮะน่าจะอ่อน ในช่วงนี้นะหรือว่าเขาจะปล่อยให้ เกิดก่อนนะฮะเกิดก่อนเลยต่อให้อะไรมาขอละอ้าว วนโอ้โหโดนอัดไปเลยครับหกต่อสองแล้วครับตอนนี้ ทางด้าน อ่า
A red team tower has been destroyed.
มสองทับ สอง นำไปก่อนสองต่อเออหกต่อสองนะฮะ ว่าไงมาแล้วครับผมอาคาเนียจอมล่าเลยครับผม แต่ถ้าหลายตัวมันก็ไม่เอาอ่ะ <laughs> เอาแล้วครับโอ้ยแยกกันอย่างนี้คุณก็ซวยสิครับผม ว่าคาเนียหลบครับผม อ้าวดักสองสามว่าไงหนีทันหรือเปล่า ยังได้อยู่จะได้บอกว่าไงสตันออกมาครับผม โอ้โหยังอยู่ในป้อมอยู่ยังดีอยู่นะฮะ ยังดีอยู่ รอมังกี้เกิดนะครับผมมังกี้จะเกิดหรือเปล่าครับ มังกี้ยังฟาวในป่าโดนแล้วครับผมโดนคนมาสืบสายสืบอาคาเนียมาแล้วครับโดนฆ่าด้วยอาคาเนีย จัดไปครับเก้าต่อสองแล้วครับบวกกันในแดนกลาง ว่ายังไง อัดไป โอ้โหยังได้คืนมาหนึ่งตัวครับทางด้านมสองทับสาม โอ้เกมนี้รู้สึกว่าฮีโร่จะ late game นะฮะเอามา แต่รู้สึกว่า ยังไม่เป็นทีมกันเท่าไหร่นะฮะยังไม่รู้จักกันดีทางด้านมสองทับสามมาแล้วครับ คือเข้าทีละคนนะไม่ไม่ได้เข้าแบบ support กันนะครับผม มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะสไตล์การเล่นต้อง เป็น combo นะฮะโอ้โหยังได้อยู่ครับผม สิบต่อสี่ครับเริ่มไล่ขึ้นมา ยังรู้จักถอยนะทางด้านมสองทับสอง ดูต่อครับว่าไงเอามังกี้ทำอะไรอยู่แถวนี้ เดี๋ยวก็โดนสอยเหรอครับผมมาแล้วครับโชติกร โดดสับไปดึงดอกเอาสตันมาหัวใจวิ่งวิ่ง โดนสิครับ ดินสอสีแดงเก่งหรือเปล่าเนี่ยโดนไหมโอ้โหยังยังได้อยู่เปล่า โอ้โห คิดว่าได้อยู่ครับ มาต่อครับตอนนี้กำลังบุกหนักเลยทางด้านมสองทับสอง ว่าไงมาแล้วครับออเซนครับผมออกลางมาแล้วจะจัดสักเขื่อมคืนแล้วลืมชักครับจัดไปแล้วครับ เอาคืนห้าต่อสิบครับผม ทันควันอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าโจ๊กเกอร์ว่าไง ยังครับยังอยู่ยังอยู่ขอคืนแล้ว เห็นรู้สึกว่าจะดูเชิงแล้วอ้าวยังหนีได้อยู่ครับอาคาเนียว่าไง อาคาเนียเกิดยังฮะดูของอาคาเนียก่อน อาคาเนีย โอ้โหอาคาเนียครับผม ยังครับกำลังเกิดครับผม แต่เดี๋ยวเดียวใครก็ได้แล้วคาเนียตอนนี้ฮะแต่ต้องรู้จักเชิงการเข้านะ มาแล้วครับผม รออยู่ป้อมแล้วอ้าว ว่าอย่างไรสตันไหมมาแล้วครับตัวเปิดว่าไง โอ้ไม่มีใครเติมใครตามเลย เกมยังดูเดือดอยู่นะฮะ กำลังกันป้อมอยู่นะฮะ พยายามที่จะกันป้อมล่างเพื่อเพื่อที่จะไม่ให้ ได้ตีป้อม หลักนะฮะ ยังเหลือป้อมบนอีกหนึ่งป้อมนะครับผมทางด้านมสองทับสอง เอาละครับ ว่าอย่างไร ยังอยู่ตรงนี้หลายตัวครับจะเข้ายังไงครับ ยังเช็คกันอยู่ครับตอนนี้เอาแล้วครับมาครับแล้วเปิดแล้วเพื่อนเปิดมาถอยหลังมาหนึ่งที โอ้โหยัง support เติมอ้าว ดินสอสีแดงจะโดนแล้วฮะ เอาว่าครับอาคาเนียมาแล้วเปิดแล้วครับอาคาเนียโอ้โหโดดไปหนึ่งที โดนสิครับอาคาเนียจัดไปนะอ้าวว่าไงนัวเนียกันเลยโดนสิครับทั้งตี หมดทีมครับผมสิบห้าต่อเจ็ดนะมสองทับสองออกนำไปก่อน รู้สึกว่าจะไม่ปล่อยแล้วครับแต่ ไม่รอ late game หรือเปล่าดันนะฮะ ดันป้อมบนหรือเปล่าฮะ โอ้เข้าป่ากัน เงินอยู่ทางด้านมสองทับสองอ่ะอยู่ที่ สองหมื่นนะฮะสามหมื่นแล้วนะครับผม ส่วนมสองทับสามอยู่ที่สองหมื่นสองนะ โอ้โห มเหมือนมสองทับสามยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เมื่ออยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับผม คือฮีโร่เองก็ยังตัวบางออกของก็ยังออกมาไม่เต็มนะโดนทางด้านมสองทับสองนั้นออกมาแล้วครับผม จะเต็มแล้วฮะจะฟูแล้วครับผม ยังได้อยู่อาคาเนียว่าไงโดนนะครับอาคาเนีย โอ้โหยังได้อยู่ทั้งว่าเอาคืนได้อีกหนึ่งตัวยังได้คืนสองตัวครับผม ว่าไงจะหมดทีมหรือเปล่าเอาไม่ต่อไม่ต่อโอ้โหยังเหลืออีกนะเปล่ายังเหลือตัวเดียวครับ โอ้โหเกือบหมดตี <laughs> สิบเก้าต่อแปดครับผมฮอลลีวูดฮอลลีวูด โอ้โห ยังอยู่ ที่ด้านล่างกำลังจะบวกกันกับโชติกรโชติกรนี่อยู่ห้องหนึ่งเหรอ จะเอาเอาไอดีของโชติกรมาเล่นเหรอ ต่อไปต้องแบนไอดีกันแล้วนะฮะ ห้องขายห้องมันอะไรวะนี้ พอเซ็นกันแล้วเอากลางนะผม ออกไปไหนนั่นน่ะ แยกกันออกไปสองตัวครับทางด้าน มังกี้กับแพนด้า กลับคืนมาแล้วครับตอนนี้ เย็ดได้บอว่าไงโอ้โหออกมา อย่างนี้มาล่อชัดๆครับผม เอาแล้วครับเริ่มที่จะ ได้สู้กันหรือเปล่า ขึ้นบนแล้วครับเอาตัวเดียวแล้วครับผมมาแล้วสอยแล้วครับว่าอย่างไร เรียบร้อยครับลอยได้อยู่ครับกลับขึ้นมา เจ้าเจมว่าไง โอ้โหยังได้คืนอยู่ฮะ รู้สึกว่าอันนี้มาแล้วครับผมโอ้โหโดนเกาคืนตรงนี้มา ยังเข้าหูคู่หูกันอยู่นะทางบ้าน อ่าทอมกับฮอลลีวูดเอาแล้วครับเอาคืนอาคาเนียอาคาเนียไหวไหมรอดไหมรอดไม่รอดอาคาเนียหายตัวยังทันไหม ตันหรือเปล่าโอ้ยังทันครับอาคาเนีย พอตันอ้าวได้อยู่ครับอาคาเนียเสร็จไปแล้วครับผม โดนต่อยคุณโชติกรว่าไงไม่สู้ครับเอาต่อครับผมมาเข้ามา มาแล้วครับสามต่อสอง ยังได้ไหมอ้างไงตัวเดียวโอ้โห ไม่ตายครับผมโอ้โหยังได้ครับตีคืนได้ จะบุกต่อหรือเปล่า ทางด้านมสองนับสองจะบุกต่อหรือเปล่า ตีบ้านคือแชมป์นะครับผม เอาละครับ โอ้โห เจอหัวใจสีม่วงไป จะเอาบ้านหรือเปล่าจะเอาป้อมหรือเปล่าออไปครับผมมาเดินมาแล้วครับผมตอนนี้จะเอาแล้วฮะ ไม่ปล่อยแล้วครับผมไม่ปล่อยแล้ว เกิดแล้วครับผมทางด้านมสองสองเกิดมาทันพอดี โอ้เพื่อนดันป้อมล่างแตกไปแล้วครับผม เลทเกมหรือเปล่าสองทับสองรอหรือเปล่า อ้าว ว่าไงตันไปหนึ่งดอกโอ้ ไม่โดน อ๋อแล้วครับมาแล้วครับครบทีมแล้วเอายังไงเอ่ย ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ยี่สิบสามต่อสิบสามนะครับ ทางด้าน โจ๊กเกอร์ไล่หาแล้วครับผม ว่าอย่างไร ออกมาตีช่วยกันแล้วทางด้านทอมกับ เกต จ๋านะฮะ โชติกร ไล่หาแพนด้าแล้วครับผมเหมือนจะรู้ แต่ไม่รู้ทันนี่ แพนด้ายังกลับได้ทันนะฮะผมโอ้โห ออกแล้วครับผมสี่ตัว ตัวที่ห้าอยู่ในบ้านออกมาแล้วครับผมทางด้านมังกี้ ไปแล้วครับไปเป็นทีมครับผมหาแล้วครับหา มสองทับสองไปแล้วครับมาครับบวกแล้วครับอาคาเนียว่าไง ยังไหวอยู่หรือเปล่าอาคาเนียโอ้โหอาคาเนียได้อยู่ครับ ยังได้หนึ่งต่อหนึ่งอยู่ฮะ อ้าวข้างบนครับผม โชติกรโดนดักครับผมเอาแล้วครับโชติกรยังได้ตัวหนึ่งหรือเปล่าโอ้โห แลกกันนะอ้าวยังไม่ครับผมอ๋อยังได้อยู่ครับผม โอ้ตัวต่อตัวเลยครับผมตอนนี้ แต่ทางด้านสองสองยังได้ป้อมอยู่นะยังได้โอกาสดันมากกว่านะครับผม เกมนี้นานจริงๆนะครับผม ยาวนาน <laughs> อย่าให้เกิดกันนะถ้าเกิดกันนี่ late game ไปทางด้านสีมสองทับสามนะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้ late game เนี่ย รู้สึกว่าสองทับสามจะถึกนะสายถึกเยอะนะผม แล้วก็ได้ เชลนัส มายิง damage อยู่ข้างหลังนะจบเลยนะครับผม ผมมีตัว stun อยู่สองตัวนะครับเนี่ย สองตัวแล้วก็ยังมีตัวทุบอีกสองตัวเทลนัสซัดเข้าไปอีกโอ้โหถ้าทำเป็นนะ ถ้าเล่น combo เป็นนี่รับรองนะสองนับสามนี่มาลุ่งจริงๆนะครับ สกอร์ยังห่างกันอีกสิบแต้มนะครับผมยี่สิบห้าต่อสิบห้านะฮะ เอาแล้วครับเอามังกรแล้วครับผม ตอนนี้อยู่ที่ Dark Slayer กำลังสอย Dark Slayer แล้วเพื่อที่จะมาเอ้าบอกกันมาเสร็จที่ครับโชติกร ไปคนเดียวได้ไงครับฟาร์มป่าอยู่คนเดียวได้นะ มาแล้วครับเขาเอามังอันนั้นมาแล้วโอ้โหอาคาเนีย อาคาเนียไม่ยอมเข้าครับเอาโดนเพื่อนสิครับเอาเอาเจ้าเจมว่าไงเอา มาแล้วครับผมเอาแล้วครับมา โอ้โหบวกกันนัวเนียครับเอาจะว่าไง ยังได้อยู่ทางด้านมอเออไม่ช่วยเพื่อนนะผมฮอลลีวูดฮอลลีวูดไม่ช่วยเพื่อนครับตัวนี้ถึกมาก โอ้โห เกิดแล้วนะครับตัวนะโอ้ฮอลลีวูดมายังได้อยู่สู้สิครับผมโอ้โหอะไรเนี่ยฮะโอ้โห ยังได้อยู่ตันมานั่นละ โอ้โหทางด้านมสองนับสามครับเอาคืนมาได้นะ ไล่มาติดๆครับผม โอ้โห ดูเดือดจริงๆนะจะ late game หรือเปล่านะมสองกับสาม อย่าชะล่าไปอย่าชะล่าใจไปนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวโฆษกขอดู การ live stream กันว่ามัน เตรียม speed หรือเปล่าโอ้ยัง ทำไมมัน lag อะครับผม ทุกคน โอ้ป้อมบนแตกแล้วเนี่ยโอ้ไม่แตกครับไม่แตกยังไล่ยังได้อยู่ มาต่อครับตรงด้าน โอ้โห บังกี้ตีคนเดียวครับผม เอาหนีแล้วครับ โอ้ไม่รอดสิครับคุณมาคนเดียวอะฮะ มาแล้วครับต่อแล้วโอ้โห แพนด้าโดนอีกตัวหรือเปล่า ยังมีเพื่อนมาช่วยแล้วครับผมตัวนี้โหดนะครับคำว่าไอตัว ฟูทอมเนี่ยตัวนี้โหดจริงๆนะครับผม ไม่รู้ใครจะได้ครับคนที่กรว่าไงเอ้า ได้ครับผมทางด้านโอ้โห ทางด้านอะไรนะ แพนด้ามันได้นี่หว่าเมื่อกี้เนี่ย อ่าตัวนี้โหดครับผม เจ้าทอมนี่โหดจริงๆนะฮะ แต่ก็ยังโดนอาคาเนียอยู่นะ อ้าวอาคาเนียตายไหมตายครับผมโอ้เรียบร้อยครับอาคาเนีย เกิดโอ้โหไม่ไม่ตายฮะ อาคาเนียมีตายเกิดโอ้โหไม่ไหวแล้วครับต้องเอาแล้วครับต้องเอาให้แตกครับไม่งั้นซวยครับผม โอ้โห มาแล้วครับโอ้ เออเอา เรียบร้อยครับผมเกมนี้เป็นของด้านมสองนับสองนะครับเอาชนะไปก่อนในเกมแรกนะครับผม โอ้โห